ไม่อยากติดโควิดให้เลิกนิสัยนี้โดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์เลิกที่ 1 เลิกทานอาหารแปรรูปประเภทบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ปลากระป๋อง หมูยอ ไก่ยอ ไส้กรอก ในนี้จะมีสารกันบูดเป็นจำนวนมาก เลิกที่ 2 เลิกดื่มเหล้าดื่มเบียร์เพราะจะทำให้ตับของเราทำงานหนักมากยิ่งขึ้น เลิกที่ 3 เลิกสูบบุหรี่ เพราะจะทำให้ปอดของเราทำงานหนัก และเมื่อเชื้อไวรัสลงปอด มันจะทำให้อันตรายมากกว่าหลายเท่า เลิกที่ 4 เลิกดื่มน้ำหวานและน้ำผลไม้ ในนี้จะมีน้ำตาลสูง และที่สำคัญจะทำให้เลือดของเราเป็นกรดและมีไขมันสะสม และที่สำคัญเลยไปลดภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้ต่ำลง เลิกที่ 5 เลิกนอนดึก โกรทฮอร์โมนจะผลิตตั้งแต่ 4 ทุ่มถึงตี 2 ถ้าเกิดเรานอนเกินจากช่วงนี้ไป จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีโกรทฮอร์โมนน้อย และจะมีโกรทฮอร์โมนที่จะไปต่อสู้กับเชื้อไวรัสได้น้อย และจะแพ้เชื้อไวรัสในอนาคต เลิกที่ 6 เลิกกินของทอด เพราะว่าไขมันที่โดนความร้อนจะกลายเป็นไขมันทรานส์ และนี่คือไขมันอิ่มตัวไวจะไปเกาะตามหัวใจและตามตับของเราทำให้หัวใจและตับของเราทำงานหนักมากยิ่งขึ้น และเลิกที่ 7 ก็คือเลิกขี้เกียจออกกำลังกาย สิ่งที่สำคัญที่สุดเลย เราจะต้องแข็งแรง และเราจะต้องมีร่างกายที่สมบูรณ์ที่จะยังอยู่และยืนยงต่อไป โดยธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ